โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาไปเหวนกับเหลงช่วงท้ายของรายการนะครับนี่เดี๋ยวให้พี่สารพาไปหน่อยนึงคันนี้ TFR วางเครื่องเจนะพี่นะ
ครับ
ฝากด้วยฝากด้วยไปเพื่อนๆเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลย ไปเพื่อนๆชมกันสักหน่อย นี่ ทำเองกับมือนะครับ รอบมาดีนะพี่นะ
รอบได้อยู่
โอเคต้องกราบสวัสดีพี่พ้องน้องเพื่อนชาวเหวนกับเหลงทุกคนนะครับนะครับนะครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยวันนี้บรรยากาศในการเปิดคลิปแน่ คงรู้เลยใช่ไหมว่าเราจะมาถ่ายแนวอะไรกันนี่หลังคาก็มี สุดคันนี้เป็นรถอีกคันหนึ่งที่ป๋าผมมีคันแรกเหมือนกันนะเพื่อนๆคันนี้คือประทับใจอะชอบเป็นการส่วนตัวด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะเพื่อนๆถ้าพร้อมที่จะไปรับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วย พร้อมที่จะไปเหวนกันแล้วหรือยังถ้าพร้อมโอเคนะโอเคไหมเดี๋ยวไปเจอกัน <laughs> ไป โอเคเพื่อนๆสำหรับวันนี้นี่เจ้า TFR แต่หัวใจไม่ใช่ TFR แล้วนะว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของรถกันเลยดีกว่า
ครับ สวัสดีครับ ผมชาด BlackSmoke ครับ
คันนี้เป็นรถปีไหนอะไรยังไงเอ่ยพี่
ปี 90 ครับ
TFR นะฮะ
ครับ
แต่เห็นได้ข่าวไม่ใช่หัวใจของมันแล้วนี่
ครับ
เราอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยบอกกันเลยดีกว่านะว่าเป็นอะไรยังไงนะพี่พาผมไปดูหน่อยรถของพี่ไล่ตั้งแต่ชุดหน้าเลยก็ได้ครับผมไปพี่
ครับ ก็ได้เปลี่ยนกระจั
ครับ
งไฟหน้า แล้วก็กันชนนี้เป็นของ ดากอนไอครับ
ไปที่ล้อต่อเลยพี่
ล้อเป็นขอบ 20 นะครับ
ครับ
ยางเป็น205 35 20 ครับ
นี่ แต่ขอบเป๊กเลยนะพี่นะขอบยางโอ้
ครับ
นี่เพื่อนๆก็เข้าไปในซุ้มนะครับตรงนี้ก็ปาดด้านในด้วยดิพี่แสดงว่าในห้องเครื่องนะ
ปาดหมดเลยครับ ปาดครับ
ปาดเยอะเลยพี่สายปาดไหมหรือสายอะไรดี
<laughs> ตัด
อ๋อโอเค
สายตัดเลยครับ
แล้วก็ตรงนี้หน่อยนึง
ครับเป็นไฟของ BM ครับตัวนี้
ไฟแต่งนะแล้วก็เอามาใส่ก็ลงตัวดีนะพี่นะ
ครับ ครับ
แล้วตัวสีรถเนี่ยฮะ
ตัวสีนี่ทำมาหลายปีแล้วครับ สีขาวมุก
สีขาวมุกนะฮะ
ครับ
นี่ก็ยังหล่ออยู่นะพี่นะ ยังโอเคด้านข้างตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากคันนี้ก็จะออกแนวแบบ VIP หรือเปล่าพี่
แนวเรียบๆคลีนๆครับ
เรียบๆนะคลีนๆนะไปล้อหลังกันเลยเราไปพี่
ครับ ใช่ ล้อหลังก็เป็นขอบ
แฟบ
20 เหมือนกัน แต่เป็นยาง 225 ครับ 2 245 40 ครับล้อหลัง
ครับผม นี่เพื่อนๆ fitment ก็สวยนะแล้วมีปั๊มด้วยด้านหลังอะพี่
ครับเป็น
ยกตัวไหนมาใส่เอ่ย
ยกของโตโยต้าคาวครับ
อ๋อตัวโตโยต้าคาวนะฮะ
ครับ
ที่ว่าเขาชอบเอาเครื่องของตัวคาวมาใส่กันเยอะนะพี่นะ
ของ ใช่ครับ
นี่แล้วก็นี้พี่จอดแถวไหนนี่เดี๋ยวผมได้เอาถูกดิพี่
<laughs>
โอ้ย สวยอยู่ตรงนี้สวยอยู่โอ เคมันต้องเก้อะไรเยอะไหมพี่
ก็
ช่วงด้านหลัง
หลายอย่างเหมือนกันนะครับ ต้องตัดหลายอย่างเหมือนกันครับ
อ๋อแล้วพี่ไปทำมาจากไหนเอ่ย
ทำเองครับ
ทำเองกับมือเลยอ่ะพี่
ครับ
แสดงว่าคันนี้ถ้าดูจากภายนอกดูนู่นนี่นั่นแล้วพี่ปั้นเองหมดเลยดิ
ปั้นเองหมดครับทำเองทุกอย่างครับ
รับงานไหมอ่ะนี่พี่
ไม่ได้รับครับ แต่ทำชอบทำครับ
อ๋อชอบใช่ไหม
ครับ
เราอุปกรณ์พี่ก็มีครบนี่
ก็มีอยู่ครับ พอมีอยู่
แล้ว ไม่รับอ่ะไม่รับอ่ะพี่
<laughs> เอาไว้วันหลังครับ ไว้หลังครับ
วันหลัง โอเคไว้วันหลังดีกว่าเดี๋ยวผมไปดู
ครับ
fitment อีกทีนะเพื่อนๆคันนี้ก็ด้านหลังก็น่าจะย่นเอาหน้ากลัวอยู่แล้ว เข้าไปลึกนะเพื่อนๆดูนิ้วผมนะ นี่อย่าคิดมากนะกูล้วงซุ้มเฉยๆนะ <laughs> ไม่มีอะไร fitment ก็จะประมาณนี้นะครับผมชุดหลังอ่ะพี่
ชุดหลังก็มีได้เปลี่ยนไฟท้ายเป็นขาวแดงครับ
นี่
ขาวแดงแล้วก็มีค้ำทะเบียน ตัวนี้ของเคซี่ไหม
เคซี่ใช่พี่เคซี่คา
ครับ ครับ
ใช่แล้วก็ท่อตรงนี้อ่ะพี่
ปลายท่อนี้ จำไม่ได้แล้วครับ ของอะไร
แต่ว่านี่ตัวนี้ก็ไม่มีพักใช่ไหมพี่ยาวซัดยาวไปเลยป่ะ
มีพักครับ มีพัก
มีพักตรงกลางหน่อยนึงนะฮะ
ใช่ครับ
เสียงเป็นไงมั่ง
เสียงก็นุ่มๆธรรมดาครับ
เอ้ยคันนี้ไม่เนี่ยTFRแล้วเลยพี่มาแบบนี้แล้วดิ มาประมาณนี้แล้วนะคอยติดตามเพื่อนๆว่าจะเป็นรูปแบบไหนตามที่เพื่อนๆลุ้นกันแล้วหรือเปล่าว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่ด้านนอกก็หมดแล้วใช่ไหมพี่ประมาณนี้ใช่ไหม
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
แล้วก็นี่อยู่ทีมงาน BlackSmoke ด้วยนะครับ
BlackSmoke ครับ
แล้วก็พญาพิชัยดาบหักแล้วก็หนึ่งออโต้ซาว
หนึ่ง ออโต้ซาวครับ
ใช่อยู่แถวบ้านพรนะครับเจ้าของร้านสายหื่นในนี้ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยอันหนึ่งเนี่ยโอ้ยตายตาย แล้วก็นี่ทีมงาน
อุตรดิตถ์รถซิ่ง
อูตลาดีดอีตลาดูด298นะพี่นะ
ครับ
โอเคพาผมไปดูด้านในหน่อยพี่
ก็พวงมาลัยก็เปลี่ยนเป็นก้านยกครับ
นี่การยกนะครับ
กานยกคอพับ
รอ้ ขอพับได้ด้วยนะเพื่อนๆ
ครับ ก็ไทเทธรรมดาครับ
ก็รอแล้วนะ
ได้ครับ
พี่นี่พี่ผมชอบอันนี้มากเลยโอ้ยทีมานี่กดปกปักปกปักปกปักนี่โอ้ย
อันนี้มันรุ่นนั้นแล้วครับ
ใช่โอ้ยตรงนี้มัน rare item แล้วพี่เขาสะสมกันเยอะผมชอบมากเลยโอเค
ครับ ยุค 90แล้วครับนี่
ใช่90พี่
ครับ แล้วก็มีได้เปลี่ยนเป็นหัวเกียร์เป็นหัวกะโหลกครับ
นี่ แน่นอนเลยสวยลงตัวนะพี่นะเหมาะกับรถของพี่พอดีนะ
ได้ครับ
แจ่มแจ่มเลยโอเคแล้วมาตรงนี้หน่อยนึงพี่
มาตรงนั้นก็เป็นพวกดิฟฟี่6ตัว
ตรงนี้ต่อเข้าจริงหรือเปล่าพี่
วัดจริงหมดทุกตัวครับ
ครับเปิดดูหน่อยพี่ สักหน่อยนึง นี่ สวยๆหล่อๆเลย ก็ขึ้นจริงหมดนะพี่นะ
วัดจริง ครับ
วัดได้จริงตามปกติเลยนะเพื่อนๆ
ตัวนี้ก็เป็นชุดอุปกรณ์ถุงลมนะครับ
ครับ
ครับมีถุงลมหน้าถังแล้วก็หลัง
อ่าฮะ
ครับ
ตรงนี้เราก็ดูจากตรงนี้ได้นะฮะ
ได้ครับ
แล้วนี้เก็บลมเก็บเลยได้เยอะอยู่เปล่าพี่
200ครับ200 PSI ครับ
มีปัญหาบ้างหรือเปล่า
ก็ยังไม่มีครับ
ก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่ครับได้อยู่
เพราะพี่ทำเองกับมือไม่ต้องกลัวใช่ไหม
<laughs> ได้ครับ
ชิวๆเลยนะ
ครับชิวๆครับ
โอเคเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะมีช่วงท้ายหน่อยนึงเดี๋ยวผมให้ดูการขึ้นลงของรถพี่เขานะอย่าลืมว่าทำเองกับมือเลยนะครับผมโอเคมาเครื่องเสียงกันต่อเลยพี่
ครับ เครื่องเสียงก็ไล่จากตัวนี้เป็นของ JVC นะครับ
อ่ะฮะ
JVC แล้วก็มีปีทั้งหมดใช้อยู่ตัวนึงครับแต่ทั้งหมดมีติดอยู่3ตัวครับ
ครับผม โอ้ ครับ ใช่ผมเห็นด้านล่างนี่หน่อยนึงด้วยพี่
ครับเป็นของ Formula X ครับ
ก็โอเคแล้วผมเมื่อไหร่ผมว่านะพี่นะ
ครับ
แล้วก็จอตรงนี้หน่อยนึง
จอของเป็นของซูเล็กครับ
สุเหล็กก็โอเคนะพี่นะ
ได้
ไม่ถือว่าเลวร้ายอะไรนะ
ได้ครับ
ใช่แล้วก็แผงด้านข้างนี้
แผงด้านข้าง
นี่ตรงนี้ยังมีความคลาสสิกกิมมิคหน่อยๆนะเพื่อนๆ เก็บรายละเอียดอยู่ฮะ ของพี่นี่ภายในเครื่องเสียงนี่มีอะไรมั่งพี่
มีปีทั้งมี power ทั้งหมด3ตัวครับ
ครับ
ขับตัด1ตัว
อ่าฮะ
แล้วก็ปีแล้วก็ power ขับกลางแหลมทั้งหมด3ตัวครับ
3ตัวใช่ไหมครับ
ครับ power ตัวขับเบสตัวนึงเป็น4ตัว
ครับ
ครับ
นี่มีการลงแข่งอะไรบ้างหรือเปล่าหรือว่าเอาไว้เล่นๆพี่
ไว้ฟังเล่นๆครับ
ฟังเล่นๆขนาดนี้ผมว่าได้ขึ้น6 ล้อแล้วแบบนี้ผมว่า โอ้จะเต็มคันอยู่แล้วพี่งบประมาณเอาไปแบบกลมๆเท่าไหร่ได้แล้วพี่
เฉพาะเครื่องเสียงนี่ก็น่าจะมีอยู่ประมาณเกือบแสนครับ
ก็โอเคนะราคาไม่แรงนะพี่นะ
ราคาไม่แรงครับ
ถ้าเทียบกับสมัยก่อนนี่เยอะมากอะ
เยอะครับเยอะเยอะ
ใช่ครับมีเบาะหน่อยนึง คาโลสีแดงแรงนิด จะแรงไม่แรงก็ขอให้แดงไว้ก่อนใช่ไหมพี่
ครับใช่ครับจะแรงไม่แรงก็แดงไว้ก่อน
ใช่ตาม step นะ
ครับ
โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวให้พี่เขาลองขึ้นลงให้ดูนะครับพี่จัดให้ดูหน่อยครับผม
ได้ครับ
นี่ ก็พูดถึงลูกระนาดนี่ชิวๆเลยนะพี่นะ
ได้สบายเลยครับ
ผ่านได้ทุกลูกระนาดเลยแบบนี้ เห็นไหมตอนนี้ก็ ขึ้นมาเยอะแล้วเมื่อกี้คือประมาณ ปาดไปนิดนึงเลยนะพี่นะ ปาดไปตรงนี้เลยโอเคคราวนี้เอาลงพี่ ต้องอย่าลืมนะเพื่อนๆว่าพี่แกทำเองนะฮะคันนี้ ได้ประมาณนี้ถือว่าสุดในของแกแล้วนะพูดถึง ลงตำแหน่งเดิมแล้วนะพี่นะนี่ โอเคครับผมประมาณนี้นะเพื่อนๆผมจะไม่บอกเพื่อนๆได้ไงว่าถ้ามีใครสนใจแล้วจะให้ทำกับพี่พี่เขาไม่รับนะเพื่อนๆเสียใจด้วยนะครับเสียใจมาณทีนี้ด้วยโอเคคราวนี้เราไปดูหัวใจกันเลยดีกว่าไหมพี่
ได้
ว่าเป็นยังไงโอเคไปเพื่อนๆพาไปดูหน่อยครับว่าภายในห้องเครื่องของพี่ได้ทำอะไรไปมั่งครับผม
เครื่องก็ได้เปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับเป็น
ไป
1JVB ไอ 1J GTE นะครับ
นี่ไม่ใช่หัวใจTFRแล้วนะพี่นะ
ไม่ใช่แล้วครับ
เป็นเบนซินมาแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมสาดให้ดูนะ นี่อย่าบอกอีกนะว่าพี่ทำเองอีก
ชุบนี่ให้เขาชุบให้แต่ประกอบเองครับ
อ๋อ แต่ประกอบเครื่องเอง
ครับ
โอ้โห แน่ใจนะว่าพี่ไม่รับงานเนี่ย โอ้ย
ท่ออินเตอร์นี่ก็เดินเองครับทำเอง
ท่ออินเตอร์เนี่ยนะพี่
ครับ
โอ้ยไต่โอ่งเนี่ยไม่เปิดร้านเลยอ่ะพี่ ใกล้จะเปิดร้านแล้วเนี่ยพี่โอ้โหแล้วก็นี่โบ๊ะเปล่าอ่ะพี่
บัวบาวของ HKS ครับ
HKH
ครับ
ราคามันก็เอาเรื่องนะพี่นะ
ได้ครับ
โดนไปเท่าไหร่ได้พี่ตัวนี้
<laughs> ไม่เท่าไหร่ครับตัวนี้ <laughs> ครับ
พูดดังไม่ได้ใช่ไหมพี่โอเคโอเคลืมไปผมไม่น่าถามเลย <laughs> แล้วตรงนี้แท่นเครื่องอ่ะพี่
ท่านเครื่องสร้างใหม่ครับสร้างขึ้นมาใหม่
คือสร้างใหม่หมดเลยใช่ไหมพี่
สร้างใหม่หมดเลยหาจุดยึดใหม่หมดครับ
หาจุดยึดใหม่เลยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ ปั๊มตรงนี้พี่ก็เปลี่ยนใหม่เป็นของอะไรพี่
เป็นชั้นครึ่งครับของอะไรนี่ผมจำไม่ได้แล้วหลายปีแล้วครับนานแล้ว
ต้องรองรับกับสภาพเครื่องที่แรงๆแบบนี้ใช่ไหมพี่
ครับ
นี่แล้วหม้อน้ำอะฮะ
หม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำปีเนียมครับ ทำใหม่ขึ้นมาสร้างใหม่โดยเฉพาะเลยครับ
เนี่ย พี่ทำอีกเหรอ
ไม่ได้ทำครับอันนี้สั่ง
ตกใจหมดแล้วผม สั่งใช่ไหมพี่
ครับใช่ครับ
โอ้ยผมนึกว่าจะทำหม้อน้ำอีกเชื่อมเองอีก ไม่นั้นเกือบจะสุดแล้วนะพี่นะโอ้ยแล้วมีอยากจะแต่งอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ตอนนี้ก็เหลือสลูปครับเหลือเจาะหลังคา
อ๋อใช้เป็นของอะไรพี่ถ้าคิดว่าจะใช้ซันรูฟเนี่ย
ซื้อมาแล้วครับแต่ไม่รู้ว่าของอะไรเหมือนกัน
โอ้ปรับมือหรือปรับไฟฟ้าพี่
ปรับไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้าเลยนะ
สองสเต็ปเลื่อนถอยหลังก็กระดกครับ
อ่ะฮะทำเองอีกเช่นเคย
ทำเองเหมือนเดิม
โอ้ยเงินไม่รั่วไหลไปไหนนะพี่นะ
ครับ
ใช่นี่ที่บอกว่าพูดไม่ได้เพราะว่านี่ ห้ามถามมากนะห้ามถามมากนะโอเคพี่ไม่กระติบกระพริบกระพริบตาผมไม่รู้อะไร โอเคเพื่อนๆก็อย่างที่เห็นนะฮะสภาพนี้อย่าลืมว่าพี่แกทำเองหมดนะครับแต่ต้องขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่าพี่แกไม่ได้รับงานนะครับผมโอเคพี่มี Facebook ส่วนตัวไหมครับฝากหน่อยเร็ว
ครับฝากติดตามด้วยนะครับ Prasat Chaiamnet ครับ
ครับภาษาไทยภาษาอังกฤษพี่
ภาษาอังกฤษครับ
โอเคเดี๋ยวผมค่อยทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ตรงนี้นะฮะเพื่อนๆโอเควันนี้ของพี่ก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับผม
ได้ครับได้ครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาไปเหวนกับเหลงช่วงท้ายของรายการนะครับนี่เดี๋ยวให้พี่สารพาไปหน่อยนึงคันนี้ TFR วางเครื่องเจนะพี่นะ
ครับ
ฝากด้วยฝากด้วยไปเพื่อนๆเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลย ไปเพื่อนๆชมกันสักหน่อย นี่ ทำเองกับมือนะครับ นี่ รอบมาดีนะพี่นะ
รอบได้อยู่ แต่มันไวไม่ได้เพราะมันถุงลมข้างล่าง
นิ่มนิ่ม รอบไม่เสิร์ฟใช่ไหมพี่แต่ว่า
ใช่ครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมไม่ได้ส่งเสริมให้เพื่อนๆใช้ความเร็วสูงๆบนท้องถนนนะครับซึ่งจะเกิดอันตรายต่อเพื่อนร่วมเส้นทางได้นะครับเราแค่พาไปชมวิวเล็กๆน้อยๆ ไปเดี๋ยวไปฟังเสียงกันสักหน่อยโอเค
ครับ
นี่ รับชมกันต่อ นี่ นิ่มไปเลย นี่เพื่อนๆพี่แกทำเองหมดทุกอย่างนะคันนี้ ไม่ธรรมดา นี่ รอบมาดีมากเลยครับผม เป็นไงบ้างครับวันนี้สำหรับเจ้า TFR หัวใจเครื่อง J นะฮะโอ้อย่างสุดอะพี่แกทำเองหมดทุกอย่างเลยนะครับ สวยมากเลยคันนี้ถ้ามาดูของจริงกับในกล้องนี่คือ เท่ากันเลยไม่ได้แทบแตกต่างอะไรเลยนะครับสวยสวยมากเลยดูทรง fitment เลยฮะ นี่แจ่มเลยแจ่มเลย ฝากติดตามพี่กันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราและเพื่อนๆก็จะได้เห็นคลิปผมเป็นคนแรก <laughs> โอเคเปล่าแล้วคลิปหน้าผมจะไปถ่ายอะไรที่ไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายขอบคุณปั๊มน้ำมันปั๊มเชลที่บายพาสด้วยนะครับ จุกรู ไป